สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ครูโมจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วย โลกสวยด้วยมือเราค่ะ ในหน่วยนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายของสิ่งแวดล้อม เด็กๆมองดูรอบๆตัวของเด็กๆสิคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ โต๊ะ บ้าน รถยนต์ เก้าอี้ ต้นไม้ ดอกไม้ ดิน ก้อนหิน ใช่แล้วค่ะ ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวของเด็กๆ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเรา เป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เป็นสิ่งที่เราจับต้องได้และจับต้องไม่ได้ บางสิ่งเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่บางสิ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ เด็กๆทราบไหมคะว่าประเภทของสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ทราบใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ประเภทที่1สิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติค่ะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เช่นอะไรคะ ต้นไม้ ภูเขา แม่น้ำ ก้อนเมฆ อากาศ ดวงอาทิตย์ ก้อนหิน ดิน ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ประเภทที่2คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เป็นสิ่งต่างๆนะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกและใช้สอยในชีวิตประจำวัน เช่นอะไรคะ บ้าน โรงเรียน โทรศัพท์มือถือ รถยนต์ รถจักรยาน ถนน สะพาน รถไฟ เครื่องบิน แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราเรียนกันในหน่วยโลกสวยด้วยมือเราค่ะ ของครูเพชรนะคะ มีอยู่ 3 หัวข้อค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อแรก การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เราควรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรคะเด็กๆ ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกการย่อยสลายจะย่อยสลายได้ยากค่ะ การที่เด็กๆไม่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลอง ต่อไปนะคะ ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เช่น ต้นไม้ ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ดิน เป็นสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ เป็นที่อยู่อาศัยของไส้เดือนนะคะ หรือสัตว์ตัวเล็กๆ อะไรอีกคะเด็กๆ อยากทราบใช่ไหมคะ น้ำค่ะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าค่ะ ใช้ดื่มกิน ใช้อาบนะคะ ต่อไปนะคะ โทษของสิ่งแวดล้อมค่ะ การตัดต้นไม้ทำลายป่าจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การเผาขยะ จะทำให้เกิดฟันนะคะ และทำให้เกิดมลพิษในอากาศได้ค่ะ และบางครั้ง การเผาขยะนะคะ อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ การดูแลสิ่งแวดล้อม ประโยชน์และโทษเด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้ครูเพนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ